กราบสวัสดีจ้าพี่น้องปกไปสู้ผู้สู่คนจ้าจ้าพี่น้องจ้ากราบสวัสดีทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมคลิปเป็นกำลังใจเด้อจ้าพี่น้องจ้าจะได้กระฝากเป็นกำลังใจเลยจ้าขอบคุณในหลายๆจ้า มามื้อนี้เสนอเมนู แกงหน่อไม้สดๆเลยจ้าพี่น้องจ้าแกงแหนงหน่อไม้ ใส่กับเห็ดฟางใส่ หมกบวบ ใส่ผักขาจ้าพี่น้อง นี่จ้ะ แล้วก็จะมีแจ่วปลาร้าด้วยจ้า กินกับ มะเขือ แต่ก็มีผักเกษตรน้ำจ้ะพี่น้องกินกับแกงหน่อไม้แซ่บแซ่บเข้ากันนี่ มาจ้ะพี่น้องวันวันนี้มีข้าวเหนียวเลยจ้า มาแซ่บๆน้ำกันจ้ะ พี่น้องจ้า จำเจียวปลาร้าก่อน แซ่บ อืมมะเขือกัน สดแกงหน่อไม้ ใส่เห็ดฟาง อืม จ้ะ ผักเกษตร แซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะ แกงขุ่นๆแบบนี้ด้วยจ้ะ ขุ่นข้าวเบื่อ แซ่บแฮง มีอ่อนอยู่ อืม มาจ้ะพี่น้องกินแกงหน่อไม้สดๆนำกันจ้ะ แกงแบบขุ่นๆเลย แจ่วปลาร้าแซ่บแซ่บ ปลากระดี มา พี่น้อง แซ่บแฮง บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่แหละจ้ะ หน่อไม้ไปหากับลูกชายเมื่อวานนี่สองคน หักเอาแต่แหนงมาแกง แซ่บแซ่บ หน่อไม้มันสด หน่อไม้ไผ่ป่า ผักเกษตรก็เก็บเอายอดอ่อนๆมาเลย ของมัก เมนูโปรด แกงหน่อไม้ ลูกโดด เอามีตัวนั้นเอาตัวสุกจ้ะ จับครับ มาเด้อจ้าพี่น้องจ้า อืม ฝนตกดีดีจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บ อืม อืมลืมเปิด ผักขา แกงหม้อบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ กินแบบสะใจเลย <laughs> อืม มีเห็ดเผาะใส่แฮ่งแซ่บ จ้ำแจ่วปลาร้า แจ่วปลาแดก แซ่บ แหนง ตุบเปอะๆจ้ะพี่น้องแกง หน่อใหญ่ก็มีจ้ะพี่น้องจ้ะ บ่มัก มักกินแหนงแบบ หน่อใหญ่ก็เฮ็ดหน่อไม้ส้ม ไว้กิน โอ้ย แซ่บ อืม ใส่น้ำนิดหน่อย แกงแซ่บ นี่จ้ะ อืม แซ่บ โอ้ย ขนาดอากาศ เหมือนฝนจะตกก็ยังร้อนเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ อะไรจ้ะพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้จ้ะจ้าพี่น้องจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้า ไปแล้วจ้า